คลิปนี้จริงบังจะมาบอกว่า การเลือกพื้นรองเท้าให้ลูกค้ามันอยู่ที่ราคา อย่างรองเท้าของบังนี้ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นค่อนข้างจะ รองเท้าแพงๆเราก็ทำให้แบบพรีเมียมไปเลยก็ได้แต่ถ้ารองเท้าแบบว่า บ้านๆนะนะก็คือคนทั่วไปที่เขาไม่ค่อยสู้ราคานี่คือหลักความเป็นจริงนะไม่ได้มานั่งอะไรใครอยู่อย่างเนี้ยอย่างเราเจอรองเราเจอรองเท้าเคสแบบเนี้ยพื้นหลุดอะไรเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนพื้นได้ถ้าแบบเนี้ยเราก็เปลี่ยนแบบทับได้แต่ถ้ากรณีพื้นเละเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเนี่ยเป็นแค่พื้นฟุตซอลเนี่ยซึ่งมันก็ใส่สบายและราคาก็ไม่แพงและเขาก็สามารถใช้งานได้ต่ออีก คืออยู่ที่ราคา สองสามร้อยบาทหรือสี่ร้อยบาทอย่างเงี้ยเขาก็สามารถเปลี่ยนเห็นไหมเนี่ย ซึ่งเนี่ยมันอยู่ที่เราบอก กับลูกค้าตัวนี้สำคัญเลยนะสำคัญเลยนะการที่เราจะต้องแนะนำให้ลูกค้าเข้าใจอ่ะ ส่วนมากอ่าคนที่เขาไม่ได้ใส่รองเท้าแพงๆนี่พูดหลักความเป็นจริงนะไม่ได้มานั่งโจมตีอะไรเพราะรองเท้ามันมีหลายเกรดเพราะบางส่วนมากบางทำรองเท้าแพงๆอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยมันเป็นรองเท้าแบบ คนที่เขาแบบ อ่าไม่ได้ ไอ สนใจเรื่องรองเท้าเยอะแยะก็ไงไงก็ได้ซื้อรองเท้ามาใส่ ไปทั่วไปก็ได้แล้วแต่ว่าหนังหน้ามันยังดีเขาก็สามารถเปลี่ยน ซึ่งเราสามารถแนะนำให้เขาอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยจริงเราสามารถทำได้หลายแบบ ทำแบบพรีเมียมทำแบบอย่างหรูอะไรก็ได้หมดบางบอกเสมอว่ารองเท้ามันมีหลายเกรด แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถแนะนำเขาได้แล้วเราสามารถ เห็นไหมอย่างเท้าวิ่งเงี้ยเรามาเปลี่ยนพื้นเงี้ยมันก็ใส่สบายดูมันก็คล่องนะเขาก็ไม่ได้ยึดติด สองสามร้อยบาทเขาก็โอเครองเท้าเขาก็กลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะและใช้ได้ดีด้วย ใช้ได้ทนด้วย การเลือกพื้นให้เข้ากับรองเท้าเนี่ยก็สำคัญนะ จริงๆอะองค์ประกอบรองเท้านี่มันเยอะอยู่ เราต้องเข้าใจถึงวัตถุดิบก่อนว่า รองเท้าพื้นมันมีแบบไหนมั่งอะไรมั่งซึ่งจริงๆพวกเนี้ยต้องใช้ประสบการณ์เลยนะประสบการณ์มากซึ่งบางพยายามบอก แต่ว่า บางทีก็ บางคนเขาก็เข้ามาถามมาอะไรเยอะแยะบางคนก็ ก็ไม่ได้สั่งซื้อของอะไรกับเรา เราก็ไม่ว่าก็หาซื้อกันไปเองจริงๆอะบางอะ ที่บางสั่งซื้อของกับบางอะเพราะบางรู้ว่าต่างจังหวัด รองเท้ามันจะอยู่ ประประมาณไหนเพราะบางอะทำมาทุกอย่างบางทำมาทุกอย่าง บางวิเคราะห์มาหมด รองเท้าในเมืองรองเท้า อ่าแถวต่างจังหวัดคือเราพูดว่าบ้านบ้านบ้านนอกเราเราจะเจออะไรแบบไหนงานเราจะเจองานแบบไหนคือบางพอพอจะอ่านอ่ะอ่านขาดไงคือการทำรองเท้าเราต้องอ่านให้ขาดเลยนะ อย่างบางคนบนตรงหัวเนี่ยทำไมบางถึงสอนประจำว่า เราต้องใช้ความรู้สึกเพราะเรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นเราต้องใช้ความรู้สึกระวัง นิ้วชี้กับตัวเนี้ยซึ่งบอกบ่อยมาก ซึ่งบางคนก็ไม่ยอมไปไปไปไล่ดูคลิปบางไปไล่ดูคลิปบาง เนี่ย เราใช้พื้นฟุตซอลมาใส่ก็โอเคเห็นไหมเขาก็ใส่เที่ยวใส่สบายแล้วก็คล่องดีด้วยแล้วก็ทนด้วยทนด้วยเนี่ยเห็นไหม คือ เราต้องแนะนำลูกค้าด้วยนะ อย่างของบางนี่ลูกค้าจะเข้าใจ ลูกค้าส่วนมากแต่ลูกค้าก็ต้องเลือกด้วยนะจริงๆไม่ใช่ว่าเราอะไรไปหมดนะเพราะลูกค้ามันมีหลายระดับนะบางคนก็เรื่องมากก็เยอะแยะไปเรื่องมากก็มี ก็พยายามแบบอย่าไปเสียเวลาอยู่ เพราะว่าอย่าง อย่าง ในห้างดังๆหรือ อย่างประเทศญี่ปุ่นที่เขามาเปิดอยู่ในเมืองไทยเราทำซ่อมรองเท้าก็ซ่อมคู่ เริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดแปดร้อยบาทจนถึงพันกว่าบาทก็ยังมีคนซ่อม แต่เราอยู่แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ในส่วนไหนของ ของงานของลูกค้าลูกค้าเราอยู่ประเภทไหนเราต้องดูเราต้องดู นะ พวกนี้ทักษะสำคัญเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะทำอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราจะทำอย่างเดียวการแนะนำลูกค้า การแนะนำลูกค้าอะไรพวกนี้เราต้องต้องรู้จักแนะนำให้เขาด้วย บอก แล้วเราต้องรู้ว่าพื้นเมืองไทยมีแบบไหนแล้วจริงๆอ่ะพื้นอ่ะตามประสบการณ์บางอ่ะ ให้เหมือนต้นฉบับมันไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าต้นฉบับเขาทำมาจากโรงงานบางทีบางโรงงานรองเท้าเขาจะ สั่งพื้นมาออกแบบออกแบบพื้นมาเองเลย แต่เราต้องหาที่มันใกล้เคียงที่สุด ใกล้เคียงที่สุด อย่างรองเท้าก็บอกว่าเคสอย่างเงี้ย เห็นไหมใส่พื้นอย่างนี้ก็ไม่น่าเกลียดเนี่ยใส่สบายเห็นไหม ได้อย่างนี้มีโฟมก็แปะโฟมก็มีแต่ถ้ามันไม่มี ก็รื้อตัวนี้ออกแล้วมาใส่พื้นแบบฟุตซอลตัวเนี้ยก็สวยก็สวยก็ไปวิ่งไปอะไรก็สบายสบายก็ดีกว่าทิ้งใช่ป่ะโอเคนะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆ